สวัสดีค่ะ มาร่วมถวายกฐินกันนะคะ เนี่ย กับข้าวบ้านเรา
ไม่ได้เห็นหน้าเมีย เมียก็ไปประชุม ไปอำเภอ ไปประชุม ไปอำเภอนะครับ
กับข้าวบ้านๆ อันนี้ก็ปูนาลาว ตัวใหญ่ๆ ผักนึ่งค่ะ
เมียก็เลยจำเป็นต้องลาออก
ผักพายบ้านเรานะ
นี่ที่บ้านผมนะครับ ที่บ้านกกอก
ไหนแกงหน่อไม้เรา นี่หน้าตาขึ้นหม้อเลย
สุดยอด สุดยอด
สุดยอด อันไหนขึ้นชื่ออีก
ไม่ อันนี้ก็แกงหน่อไม้เหมือนกัน
แกงหน่อไม้
แต่เราจะเอา
อันนี้ของเขาเอามาเนาะ
เอารวมกันได้ปะ
ได้ จะเป็นไร
ได้เลยเนาะ
ได้เลย
จะได้เอาหม้อไว้
ใช่ เอาเทรวมกันก็ได้พี่ หม้อเราน่ะ
รวมกันได้กับแกงหน่อไม้ จะได้มันมี
เออ มันกระจอกกระแจกไง
จะได้มีที่ว่างวางตรงนู้นตรงนี้มา
มาหนูถือให้ เฮ้ย อร่อย อร่อย สุดยอด แม่ เอาเขี่ยเขี่ยแม่ เอาถ้าพี่เขี่ยเขี่ยละ เออ นี่ขึ้นหน้าขึ้นตาเลย สาธุบุญ
ครับ นี่ครับ
นี่ คุณแม่โสลงมือตั้งแต่ตี 1 ขลนมาปก ขลนมาขยี้ยานาง
เออ ตรงนี้
เออ เขาล็อกขวางเลย ขวาง หรืออาจจะผักอันนั้นเข้ามาบอกแม่
เอาต้องหาที่วาง เดี๋ยวหาที่วาง หาที่วางอันนี้แบบนี้นะ มันจะได้เอา
อันนี้ขนมจีนน้ำยา นี่ อร่อย มารับพรกันนะคะ เดี๋ยวรอถวายกองกฐินแล้วก็มารับพรกัน คนเยอะ เพิ่นมาจากบุรีรัมย์นะคะ อำเภอหาน หานละทรายบอกค่ะ แล้วก็เสี่ยชาญ กลุ่มนี้จะเป็นเสี่ยชาญ อันนั้นก็จะเป็นคุณหมอ พวกกลุ่มบ้านพี่ผลนะตัวโน้น อันนี้ก็เป็นของบ้านเราเนี่ย บ้านเรา อันนู้นของพี่ผล อันนี้เสี่ยชาญค่ะ เพิ่นเฮ็ดต้นกันไว้เยอะเลยค่ะ เดี๋ยวหนูจะไม่ไอ้นี่นะ หนูจะใส่ซองเลยนะ ใส่ซองถวายเลยเนาะค่ะแม่ พวกเรา ทีมของพวกเรา ค่ะ เพิ่นมาตั้งแต่วันที่ 3 นะ มานอน มาคืนวันที่ 3 มาถึงเย็นวันที่ 3
ไลฟ์สดใช่ไหม
นู่นนู่นไลฟ์สด
นี่นะดอกไม้
เดี๋ยวมาร่วมถวายกองกฐินด้วยกันนะคะ
กินข้าวอิ่มน้ำสำราญแล้วก็ถวายผ้ากฐิน คนไหนที่ไม่รีบก็ไม่ต้องรีบเลย แต่ก่อนอาตมาไม่ แต่ก่อน
สวัสดีครับพี่ชมพู่ ชัดไหม ค่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
มันสิเข้าไปตาย